สวัสดีครับ แตงโมแบบไม่รดน้ำครับผม มื้อนี้มาเหน็บปุ๋ยครับ เหน็บปุ๋ยยามเช้า เบิ่งหญ้าครับ เพียบ แต่หน้า แต่หญ้าอยู่บนร่องใกล้ต้นแตงโมถากออกเบิดแล้วครับ แปนแล้ว กำลังจะออกดอกครับ ใส่ปุ๋ยก่อน เหน็บปุ๋ยครับ ฝังปุ๋ย เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมามื้อนั้นล่ะครับ ร้อยกว่าบาท รวมส่ง โอ้ ต้นคือหลายแท้อยู่นี่ ใส่สูตรเสมอครับ สูตรเสมอกับยูเรียผสมกัน ใส่ไปทั่วทีปล่ะผม แล้วแต่สิมีปุ๋ยอิหยัง ใส่อิหยังก็งามคือเก่าล่ะครับ บ่มีสูตรตายตัว ไม่ได้รดน้ำครับ อาศัยน้ำหมอก อาศัยความชื้นในดินอย่างเดียวครับ งามต่างกันอยู่เดะครับกับรดน้ำ แต่ว่าปลูกแบบบ่รดน้ำมันก็ต้นทุนต่ำเนาะครับ บ่ได้ใช้ต้นทุนสูง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพวกที่รดน้ำ ซุมนี้ก็บ่ได้รดน้ำ นี่ครับ ข้างป่าข้าวโพดนี่ เม็ดข้าวโพดเบิด ก็เอาแตงโมมาเหน็บใส่ นี่ครับ พวกที่รดน้ำ นี่ครับ กำลังเปิดน้ำหยดใส่ มันก็งามต่างกันอยู่ครับ ต้นอวบ ยาวไว ใหญ่ไว ต้นอวบใบใหญ่ใบหนากว่ากันครับ ข้างข้าวโพดเลย แถวข้าวโพดบ่สุดจ้อย เอาแตงโมมาใส่ครับ งามต่างกันครับ แต่ก็มีต้นทุน แถวนั้นน้ำมาบ่ถึงครับ น้ำมาถึงแค่ แค่นี้แหละครับ ยอดกำลังติดหน่วยครับ ใกล้ติดหน่วยแล้ว เบิ่งยอดเด้อครับ มาเบิ่งยอดที่บ่ได้รดน้ำบัดนี้ ต่างกันอยู่ครับ <laughs> น้อยๆเรียวๆ โอ้ย ใส่ปุ๋ยต่อครับ เหน็บปุ๋ยต่อ เหน็บปุ๋ยต่อ มีบ่หลายครับ ปลูก ปลูกไว้หน่อยหนึ่ง อยู่นี่ ประมาณสองร้อยต้นนี่แหละครับ สองร้อยหลุม สามสี่ร้อยต้น แตงน้ำหมอก งามส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับ พอได้กิน พอได้ขายกับข้าวโพดนำกัน เสริมกันไป ตัวนี้เสียแต่มันดิน ดินมันติดอยู่ปลายมันน่ะ มันลงยาก ปลายมันอาจจะน้อยโพดมั้ง ดินมักติด ต้องเขย่าหลายๆเทื่อแหน่ แต่ก็ดีกว่าก้มอยู่ครับ บ่ปวดหลังบ่ปวดเอว ปลูกบ่ได้รดน้ำก็งามแบบธรรมชาติครับ ไปเรื่อยเรื่อย ช้าแหน่แต่ก็งามอยู่ มันก็จะยืดอายุออกไปอีกครับ จากปกติหกสิบหกสิบห้ามื้อก็อาจจะ เจ็ดสิบมื้อ อาจจะเจ็ดสิบห้ามื้อก็ได้ครับ ติดหนาวอีก เรียบร้อยไปแล้วต้นนี้ เป็นไวรัสแล้ว เรียบร้อยอีกหนึ่งต้น แบบนี้ล่ะครับ ปลูกแตงโม รอบที่สามแล้วครับ แปลงนี้ ปลูกแตงโมซ้ำหม้องเก่า มันก็โรคหลายแหน่ เชื้อราก็มาไว มาแล้วครับ เชื้อรา มันบ่มีน้ำผมก็เลยปลูกซ้ำอีกลองเบิ่ง ซุมมันมีน้ำผมก็ปลูกข้าวโพดสลับไปนั่นล่ะ ตัดวงจรโรคกับแมลง รอบหน้าก็สิได้ซื้อท่อน้ำมาปลูกข้าวโพดอีกล่ะครับ ตัดวงจรใหม่ก่อน มันซ้ำหลายรอบโพด ขนาดปลูกยามที่ว่ามันปลูกง่ายเดะ มันก็ยังมีโรคอยู่ครับ แต่ก็ส่วนน้อยแล้ววะ ก็ดีกว่าปลูกยามที่มันโรคหลายอยู่ครับ โรคแมลงลงส่ำนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับ บ่มีปัญหา โอ้ ปุ๋ยสิเบิดละ ดินแข็งแหน่ ดินทรายครับ มันจั่งปลูกได้ แตงโมน้ำหมอก เพราะว่าดินมันยังชื้นตลอดครับ ดินยังเปียกๆอยู่ ถ้าฝนตกมาให้อีกจักรอบมันก็ดีไปครับ ข้างล่างก็เป็นนาข้าว เกี่ยวข้าวเรียบร้อย ว่าสิไถปลูกอยู่ครับ ไถปลูกข้าวโพดนำกันเบิดนะคือ สระ เม็ดเก่าที่มันเน่าครับ มันเกิดเอง ก็ปล่อยไว้ ให้มันกินปุ๋ยนำแตงโมปลูกนี่ล่ะ ปุ๋ยเบิดแล้ว เหลือสองร่องน้อยๆ ไปเอาปุ๋ยก่อนครับ โอ้ย แปลงข้าวโพดข้างๆกัน กำลังงามครับ หยอดพร้อมกันแล้วครับ สิบห้า สิบหก ตุลา ใกล้เกือบเดือนแล้วครับ เกือบหนึ่งเดือน แตงโมก็เกือบหนึ่งเดือนเหมือนกัน กำลังงาม สามถุงครับ ข้าวโพดแปลงนี้ แปลงนี้เพิ่งหยอดแล้วเมื่อวานครับ สองถุง แปลงนี้บ่ค่อยงามปานใดครับ ร่องบ่ค่อยตรง ร่องน้อยร่องใหญ่ ร่องถี่ร่องห่าง สามร่องนี่ถี่กันคัก ครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งครับ แตงโมน้ำหมอก ปลูกแบบไม่ได้รดน้ำจะเป็นจั่งใดครับ ขอบคุณครับ